สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาดูมะนาวที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ ผลดกด้วยนะคะ ดอกมะนาวของยายปานนะคะ มีทุกกิ่งเลยค่ะยายปานให้เขาอดน้ำไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำเขาเลยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งยายปานถึงค่อยจะมาให้น้ำเขานะคะ ใบเขาจะร่วงค่ะ แต่ไม่ตายนะคะ
ผล
ก็โตนะคะ รุ่นก่อนนะคะ ยังเก็บกินไม่หมดเลยค่ะ เก็บกินไม่ทันเลยนะคะ ออกดอกมาอีกแล้วค่ะ มาดูกิ่งมะนาวของยายปานกิ่งนี้นะคะ เนี่ยออกดอกมาอีกแล้ว ลูกยังเก็บกินไม่ทันเลยค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะที่รุ่นก่อนค่ะ ยายปานก็จะพาเดินดูก่อนนะคะ แตกยอดมาก็ออกดอกเลยค่ะ ขอบอกก่อนนะคะ มะนาวของยายปานจะใบไม่สวยค่ะ เพราะว่าจะเน้นลูกนะคะ ขอให้เขาติดลูกให้เรากินลำต้นแข็งแรงนะคะ เราปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ มะนาวของยายปานนะคะ ลูกใหญ่ค่ะ ติดดอกทุกกระถางเลยนะคะ แล้วก็ดอกไม่ร่วงค่ะ ลูกโตด้วยนะคะ ผลดกนะคะ นี่ค่ะ ที่เขาออกดอกรุ่นก่อนนะคะ เขาก็ลูกกำลังโตนะคะ เขาก็ออกมาเป็นรุ่นๆนะคะ ออกตลอดเลยค่ะ ยายปานไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาเลยนะคะ
ได้เวลาใส่ปุ๋ยให้กับมะนาวของยายปานแล้วค่ะ
เราจะมาพรวนดินในกระถางก่อนนะคะ บำรุงง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะ จะให้ตาเขาช่วยค่ะ ใช้ฟางคลุมนะคะ ในกระถางค่ะ รอบต้นมะนาวของเราเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปดูปุ๋ยของเราก่อนค่ะ ปุ๋ยนะคะที่วันนี้จะใช้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นขี้วัวนะคะ แล้วก็จะมีหมักปุ๋ยเอาไว้นะคะ พวกเศษใบไม้แห้งๆนะคะ ที่บ้านจะหมักไว้ใช้เองค่ะ ตาก็จะเอาผสมกันนะคะ
นี่นะคะ
1 ต่อ 1อะค่ะ ถ้าใครไม่มีใส่เฉพาะปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ จะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ต้นมะนาวเลยค่ะ ใช้โรยรอบๆเลยนะคะ เรากะเอานะคะว่าต้นมะนาวของเราต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ นี่นะคะบำรุงง่ายๆค่ะบำรุงมะนาวนะคะ วันนี้นะคะก็จะเอาใส่ทุกกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวให้ตาเขาเอาฟางกบทุกกระถางก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกค่ะโรยทุกกระถางนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะยายปานเอาใส่เดือนละ2 ครั้งค่ะ จะทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ แล้วทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลได้ดีค่ะ ส่วนฟางที่เราเอาคลุมกับต้นมะนาวของเราค่ะทำให้ดินชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ แล้วปุ๋ยคอกนะคะ พอเราเอาโรยเข้าไปนะคะเราลดน้ำนะคะ ฟางเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็ใช้น้ำลดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้น้ำเต็มที่เลยนะคะ ช่วงที่เราให้ปุ๋ยใหม่ๆเนี่ยค่ะ ดอกเยอะลูกใหญ่ บำรุงง่ายๆนะคะบำรุงมะนาว เดี๋ยวให้ตาฉีดรดมะนาวก่อนนะคะยายปานจะพาไปดูใบเตยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตยนะคะยายปานก็เอามาใส่ไว้นะคะต้นเขาจะกอใหญ่ค่ะแล้วก็ใบเขียวนะคะใบใหญ่ด้วยค่ะใบเตยนี่ยายปานคอกนะคะโรยไปค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะใบเตยก็ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ ใบเขียวมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละมุดนะคะ ละมุด ดกมากเลยค่ะที่ยายปานใช้ปุ๋ยคอกใส่นะคะ มะนาวของใครนะคะที่ยังไม่ออกดอกไม่ติดลูกผลไม่โตนะคะก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ